ว้าหนาวครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้อยู่กับล้านหนึ่ง Channel นะครับ อยู่ในช่วงล้านหนึ่งชมสวน ชีวิตจะสดใสในใจมีธรรมชาติและดอกไม้วันนี้เช้าเช้าอากาศเย็นๆครับ เดี๋ยวล้านหนึ่งจะให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกับว่านกวักนางพญาใหญ่กันครับ เดี๋ยวเราไปชมภาพสวยๆของดอกกวักนางพญาใหญ่กันครับ ไปกันครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่คือต้นของ ว่านกวักนางพญาใหญ่นะครับ ใบจะใหญ่ ลำต้นสูง นี่คือความ ความใหญ่ของใบนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวล้านหนึ่งให้ดู ใกล้ๆเลยนะครับนี่คือความใหญ่ของใบ ใบใหญ่มาก ครับ เดี๋ยวล้านหนึ่งจะให้ชมดอกของกวักนางพญาใหญ่นะครับก็จะเป็นดอกสีขาวครับ ตอนนี้ยังบานไม่เต็มที่ครับดอกมีดอกตุมๆด้วยครับท่านผู้ชม กวักนางพญาใหญ่ก็จะเป็นว่านมงคลนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะ ปลูกล้านหนึ่งแนะนำปลูกได้เลยนะครับท่านผู้ชมปลูกง่ายมาก ปลูกใส่กระถาง นะครับก็ จะเป็นไม้มงคลครับว่านกวักนางพญาใหญ่ จะมีสรรพคุณนะครับเดี๋ยวล้านหนึ่งจะอธิบายสรรพคุณคร่าวๆให้กับท่านผู้ชมที่ติดตามช่องล้านหนึ่งชมสวนได้ละรับชมแล้วก็ได้รู้จักกับว่านชนิดนี้นะครับ เนี่ยออกดอก กว่าจะบานก็หลายวันนะครับท่านผู้ชมไม่เหมือน มหาบัว มหาบัวนี้คือบานบานไม่นานครับ แต่ ว่านกวักนางพญาจะบานหลายวันเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับหามาปลูกไว้เลยนะครับว่านกวักนางพญาใหญ่ เป็นว่านเมตตามหานิยมสูง ปลูกไว้กับบ้านจะมีโชคลาภเป็นสิริมงคลมีอำนาจวาสนาคุ้มครองปกป้องภัยพิบัติต่างๆครับท่านผู้ชม เป็นว่านมงคลจริงๆครับเนี่ยล้านหนึ่งปลูก ก็จะออกดอกปีแรกนะครับก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ รับชมแล้วก็รู้จักกับว่านชนิดนี้นะครับ นะครับ ดอกสวยมากๆครับท่านผู้ชมเป็นดอกสีขาว นะครับ ลำต้นสูงยาวครับ นะครับ ช่อตุ่มๆก็สวยสวยงามมากๆ วันนี้รายการล้านหนึ่งชมสวนก็อยากจะ แบ่งปันความรู้สำหรับ ท่านผู้ชมที่เข้ามาชมช่องของล้านหนึ่ง ครั้งแรกนะครับ ก็อยากจะให้กดติดตามไว้เลยนะครับ อีกไม่นานเราก็จะเข้าสู่ล้านหนึ่งชมสวนอีกเช่นเคยครับ เพราะว่าช่วงนี้พันไม้ต่างๆก็จะยุบตัวครับ เห็นมองไปด้านโน้นนะครับ จะเห็นโรง โรงว่านต่างๆครับ ไม่มีว่านเลยครับ เหลือแต่กระถางเท่านั้นครับ ช่วงหน้าฝนเราก็จะมาเจอกันครับ ดูใบครับ ใบสวยมากๆครับ ใบสวยใบใหญ่ ก็จะมี เห็นท่านผู้รู้บอกว่ามีสองมีสองชนิดนะครับ ก็ ชนิดคือนางพญาใหญ่ กวักนางพญาใหญ่นั่นเองนะครับ แล้วก็ค่าต้นเล็กกว่านี้ก็กวักนางพญาเล็กครับ ครับ แล้วก็กระถางด้านข้างนี้ก็คือเศรษฐีก้านทองนั่นเองนะครับ ท่านผู้ชมปีนี้สวยงามมาก ปีที่แล้วไม่ค่อยสวยนะครับ ดูก้านสิครับ เป็นสีทองออกมาแล้ว จะมีโชคมีลาภนะครับ ท่านผู้ชมดูบิด ขอดเชียว บิดบิดเป็นเกลียวเลยนะครับ ท่านผู้ชมนี่ดูสองใบนี้ครับ เนี่ยครับ บิดสวยงามมาก ขอดซับมั้ง เศรษฐีก้านทองขอดซับหรือเปล่าครับเนี่ย ดู ดูเขาจะบิดจะขอดเข้ามาหากันนะครับสองใบเนี้ยจะแตกต่างจาก ตัวอื่นนะครับเนี่ยเห็นไหมครับท่านผู้ชม กระถางนี้สวยงามมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับเศรษฐีก้านทอง ครับท่านผู้ชมครับดูปีนี้มีลูกขึ้นมาเต็มเลยครับ นี่คือลูกของเศรษฐีก้านทองนะครับ ปีที่แล้วจะออกช่อดอกแล้วก็จะมีเมล็ด ปีนี้ลูกออกมาเต็มเลยครับ นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมนี่จะมีแตกช่อออกมา ครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นขอด เหมือนกับขอดซับยังไงก็ไม่รู้ครับสงสัยจะมีโชคนะครับ งวดนี้ ครับสวยงามมากๆครับท่านผู้ชม โอเคครับ ขออุ่นเครื่องนิดนึงครับ หนาวมากๆครับ โอเคครับ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นไงบ้างครับได้ชมว่านกวักนางพญาใหญ่กันครับวันนี้รายการล้านหนึ่งชมสวนก็ต้องขอขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามาชมแล้วก็กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ล้านหนึ่งด้วยนะครับวันนี้รู้สึกว่าหนาวครับพูดไม่ ไม่ค่อยออกครับวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบายครับ